เมื่อเรารู้จักการดูลมหายใจใน อานาปานุสติบัพพะ ในมหาสติปัฏฐานสูตร คราวนี้เราก็ ย้าย วิธีการ จากการดูลม มาเป็นสัมปชัญญะบัพพะ แต่ใช้ดูลม เป็นตัวแทนอวัยวะต่างๆลมหายใจเมื่อเข้า เมื่อออกมันจะกระทบที่ปลายจมูก หรือที่เพดานหรือที่ช่องคอช่องลมลมหายใจบริเวณคออะไรอย่างเงี้ย อาจจะไปถึงปอดมีความรู้สึกว่าลมกระทบ ชัดส่วนไหนเราดูส่วนนั้น ดูเข้า ก็กระทบเข้าออกกระทบออกที่ปลายจมูกอาจจะมีเย็นๆหรืออุ่นๆดูอย่างนั้น รักษาอารมณ์อย่างนั้นไปเรื่อยๆ